สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาพูดถึงช่วงที่เป็นรอยต่อของเดือนนะคะ นั่นก็คือจุดเปลี่ยนที่จะเกิดขึ้นระหว่างเดือนกรกฎาคมเข้าสู่เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงรอยต่อของเดือนแบบนี้มันเป็นเหมือนช่วงเปลี่ยนถ่ายดวงชะตานะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเช็คกันเลยค่ะว่าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนั้นต่อแต่ละลัคนาราศีจะมีเรื่องใดบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่เป็นรอยต่อของเดือนแบบนี้นะคะ จากเดือนกรกฎาคมเข้าสู่เดือนสิงหาคมที่เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายดวงชะตา คุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ในช่วงรอยต่อจากเดือนกรกฎาคมเข้าสู่เดือนสิงหาคมนี้ถือเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายดวงชะตา เพราะว่าเราจะเข้าเราจะก้าวเข้าสู่เดือนใหม่แล้ว บริบทใหม่ๆจะมีเข้ามา คนใหม่ๆ connection ใหม่ๆ การติดต่อการเจรจาการสื่อสารใหม่ๆจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้จึงถือว่าเป็นช่วงสำคัญ และสมัยอยากจะแจ้งให้ทราบแบบนี้ค่ะว่า ดาวหลายๆดวงก็ได้ทำการโคจรยกย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นดาวพระศุกร์ ดาวพระอังคาร ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระเกต และดาวพระพุธได้ย้ายราศีเรียบร้อยแล้ว ในขณะนี้ดาวพระเสาร์เองก็โคจรพักองศาโคจรวิปริต อีกไม่นานดาวพระราหูก็จะมีการทำ เอ่อ ก็จะมีการโคจรยกย้ายราศี และอีกไม่นานดาวพระพฤหัสก็จะโคจรพักองศาโคจรวิปริต เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงรอยต่อของเดือนแบบนี้นะคะ ก็ยังถือว่าได้รับอิทธิพลดีๆ จากดาวพระราหูที่ยังเป็นเทวีโชคอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องที่คุณจะต้องคิดมากหน่อยในช่วงรอยต่อนี้นะคะ บางคนคิดมากในเรื่องของการงานว่าเราจะเอายังไงดี เราจะต่อโปรเจกต์เดิม เราจะต่อที่ทำงานเดิม เราจะต่อกับทีมเดิมๆ หรือเราจะเปลี่ยนทีม ย้ายทีม ย้ายที่ทำงาน หรือย้ายโปรเจกต์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีเรื่องของงานที่เข้ามาเป็นปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นต้องคิดมากนะคะ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์คิดมากเลยนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยนอนไม่หลับ บางคนบอกว่าหลับค่ะ แต่ว่าหลับหลับตื่นตื่นนอนหลับไม่สนิท นะคะหรือบางคนบอกว่าอยากเอ่ออยากจะนอนยาวไปเลย <laughs> ไม่อยากจะตื่นเพราะตื่นมารู้เลยว่าต้องเจอกับปัญหาลักษณะนี้ก็มีอยู่ไม่น้อยเช่นกันค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์หลายๆคนอาจจะมีความขัดแย้งในที่ทำงานเกิดขึ้นนะคะอาจจะขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานหรือขัดแย้งกับลูกน้องบริวารช่วงนี้นะคะต้องต้องดูแลเรื่องคนให้ดีเพราะว่าคนยังถือว่าเป็นอุปสรรคต่อตัวคุณถ้าคุณเป็นลูกน้องคุณเป็นพนักงานอาจจะมีเกณฑ์มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานนะคะพูดจากันขัดแย้งกันหรือว่าทำงานไม่ถูกใจหัวหน้าหัวหน้าติเตียนนะคะหัวหน้าบ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าคุณเป็นหัวหน้างานอาจจะมีลูกน้องบางคนมาแข็งข้อกับคุณมาก้าวร้าวใส่คุณนะคะทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะไม่ควรกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะต้องคอยตักเตือนต้องใจเย็นๆแต่สมัยต้องบอกนิดนึงค่ะถ้าคุณเป็นหัวหน้างานเป็นผู้บังคับบัญชาแล้วเจอลักษณะพฤติกรรมแบบนี้อย่าใช้พระเดชเพียงอย่างเดียวให้ใช้พระคุณพยายามใช้ความประนีประนอมด้วยนะคะอย่าพยายามว่าไป ตีโพยตีพายใส่เขานะคะอย่าพยายามว่าทำ ไปไปเขาเรียกว่าเบ่งอิทธิพลใส่ยิ่งแต่หนักไปอีกนะคะเราต้องใจเย็นๆนะการปกครองคนมันต้องมีทั้งพระเดชและพระคุณนะคะอารมณ์ประมาณนั้นนะใจเย็นๆสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเองค่ะประการต่อมาสิ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังกันคือเรื่องของการเดินทางและอุบัติเหตุแล้วก็สุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้จะมีการเดินทางค่อนข้างบ่อยนะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลในช่วงวันหยุดยาวหลายๆคนวางแผนไปเที่ยวไปพักผ่อนนะคะหรือบางคนวางแผนเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดบางคนเดินทางข้ามประเทศนะคะบางคนก็อาจจะไปไม่ไกลมากนะคะแต่ก็มีกิจกรรมที่จะต้องไปไหนมาไหนอย่างนี้นะให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุให้ดีนะคะรถรามันเยอะขึ้นรวมไปถึงต้องเช็ครถของตัวเองยานพาหนะของตัวเองด้วยดูเบรกดูล้อดูยางอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้รอบคอบนะคะมันมีโอกาสที่จะเกิดการเฉี่ยวชนหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะได้เจออุบัติเหตุบนท้องถนนหรือไม่เช่นนั้นมันจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆภายในบ้านอย่างเช่นเดินชนขอบโต๊ะขอบเก้าอี้โดนมีดบาดโดนอุปกรณ์เครื่องมือช่างต่างๆอันนี้ต้องดูให้ดีนะคะต้องมีสติอยู่เสมออย่าใจร้อนเวลาใช้รถใช้ถนนรวมไปถึงระยะนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางค่อนข้างบ่อยด้วยค่อนข้างมากด้วยนะคะต้องวางแผนจัดการการเงินของตัวเองให้ดีนะสำหรับชาวสิงห์ท่านใดที่ติดขัดในเรื่องของการเงินอยู่แล้วอะไรที่เลี่ยงในการจ่ายได้ก็ให้เลี่ยงไปก่อนอะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งใช้จ่ายไปในส่วนนั้นนะคะต้องรู้สถานะของตัวเองด้วยนะคะส่วนเรื่องสุขภาพที่สมัยได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ชาวสิงห์มีโอกาสนะไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นทุกคนนะคะเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะหลอดลมโควิดยังอยู่นะคะยังไม่ได้หายไปนะจากโลกของเรานะคะมีโอกาสที่จะติดเชื้อไวรัสต่างๆนานาโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องพยายามดูแลตัวเองให้ดีหรือบางคนไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ก็จะเป็นในเรื่องของข้อเข่ากระดูกซะมากกว่าโดยเฉพาะผู้สูงวัยดูแลสุขภาพของตัวเองกันให้ดีๆค่ะและในช่วงรอยต่อของเดือนช่วงเปลี่ยนถ่ายของเดือนแบบนี้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมาก็ต้องตอบว่ามีอย่างแน่นอนค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีความโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภเข้ามานะคะคุณมีโอกาสเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้มีเกณฑ์ได้โชคฟลุกๆซึ่งคำว่าโชคฟลุกๆตรงนี้เนี่ยหลายคนจะตีไปถึงเรื่องของการเงินตีไปถึงเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะแต่ทำไมต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคฟลุกๆจากการทำมาหากินของคุณจากการค้าการขายสมมุติว่าคุณหวังว่าสินค้าตัวนี้คุณจะต้องทำกำไรได้หนึ่งร้อยบาทขายไปขายมาคุณได้กำไรถึงสองร้อยบาทสองเท่าตัวหรือสามเท่าตัวอันนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นลักษณะที่เมื่อคุณติดขัดหรือเจอกับปัญหาใดๆแล้วคุณรู้สึกว่านี่คือทางตันหาทางออกไม่เจอแน่นอนอยู่ดีๆนะคะก็จะมีคนเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนคอยให้ความช่วยเหลืออยู่ดีๆก็มีคนเข้ามา support นี่ก็ถือว่าเป็นโชคมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะและประการต่อมาก็คือเรื่องเงินอย่างที่หลายคนคาดหวังกันมีเกณฑ์ที่จะได้เงินฟลุกๆได้เงินพิเศษพิเศษได้เงินจากการเก็งกำไรได้เงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหรือได้เงินจากการลงทุนนั่นเองค่ะถือว่าในระยะรอยต่อจากเดือนกรกฎาคมเข้าสู่เดือนสิงหาคมนี้ก็มีบางเรื่องบางราวที่คุณจะต้องระมัดระวังแต่ก็ยังมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในชะตาชีวิตด้วยเช่นกันนะคะท่านใดถ้ามีโอกาสนะคะอยากจะให้หมั่นทำบุญทำทานโดยเฉพาะช่วงนี้ใกล้เข้าสู่วันเข้าพรรษาแล้วถวายพระอาบน้ำฝนนะคะถวายสังฆทานเทียนหลอดไฟเพื่อเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตค่ะจะส่งผลทำให้คุณไม่เจอกับทางมืดทางตันนั่นเองนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ